ผู้ชมค่ะช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่าความร้อนเป็นเหตุสังเกตได้จริงๆนะคะนอกจากคนเนี่ยจะร้อนอบอ้าวแล้วบรรดาเจ้าจ๋อก็ร้อนไม่แพ้คนเหมือนกันนะคะวันนี้เนี่ยดีดี้พาคุณผู้ชมไปดูวิธีคลายร้อนของเจ้าจ๋อกันสักหน่อยนะคะว่าจะใช้วิธีอะไรกันบ้างค่ะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมคะลิงแสมกว่าพันตัวเลยนะคะที่วัดพิกุลงามค่ะตำบลคุ้งสำเภาอำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาทเขาก็ได้รับผลกระทบจากสภาพอากาศที่ร้อนระอุอุณหภูมิเฉลี่ยเนี่ยโอ้โห สี่สิบถึงสี่สิบเอ็ด องศาเข้าไปแล้วอ่ะทำให้ต้องลงมาจากยอดไม้กันเลยแล้วก็นี่เห็นไหมคะมาเล่นน้ำในอ่างขนาดใหญ่เพื่อคลายร้อนกันอย่างสนุกสนานนะคะ เราไปเจอพระอธิการปิยวิทย์นะคะท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดพิกุลงามเล่าให้ฟังนะคะว่าเจ้าจ๋อทั้งหมดเนี่ยจะเริ่มลงจากยอดไม้แล้วก็มาเล่นน้ำตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงเลยคุณผู้ชมแล้วก็ยาวไปจนถึงบ่ายสามของทุกวันประมาณ สี่ ชั่วโมงเลยนะคะเล่นอย่างจุใจจริงๆค่ะซึ่งอ่างเล่นน้ำนะหรือออนเซ็นลิงก็ได้อ่าก็เรียกแบบนี้นะของวัดพิกุลงามเนี่ยจะมีทั้งหมด สาม อ่างด้วยกันนะคะแบ่งแยกรุ่นในการใช้อ่างออกเป็น สาม รุ่นค่ะ นี่เลยโดยลิงรุ่นใหญ่นะคะจะใช้อ่างริมในที่ดูจะเงียบสงบหน่อยนะส่วนลิงวัยรุ่นนะคะหรือว่าลิงวัยเด็กเนี่ยก็จะมาเล่นน้ำอ่างขนาดกลางแล้วก็อ่างนอกที่สองนั่นเองค่ะนี่นะคะก็มีแบ่งอ่างกันด้วยอ่างหลังอะค่ะคุณผู้ชมจะดูคึกคักเจี๊ยวจ้าเป็นพิเศษเลยตามประสาลิงเด็กๆนะคะก็จะซุกซนนะคะก็กระโดดน้ำแบบโลดโผนนะโอ้โหเล่นซนกว่าลิงรุ่นใหญ่ลิงรุ่นใหญ่เนี่ยเขาจะไปอ่างในๆหน่อยนะเขาจะชอบความสงบแบบนี้อ่ะ น่ารักมากเลยค่ะ มาต่อกันเลยดีกว่ากันอีกหนึ่งจุดนะคะนี่ก็เป็นเจ้าจ๋อลพบุรีคุณผู้ชมค่ะบริเวณศาลพระกาฬพระปรางสามยอดและลิงตลาดค่ะโอ้โหต่างพากันออกมาเล่นน้ำคลายร้อนไม่แพ้กันเลยนะเขาก็เล่นน้ำคลายร้อนกันในอ่างแล้วก็บ่อหลายขนาดกันอย่างสนุกสนานค่ะ ส่วนที่เป็นไฮไลท์เนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็นนี่เลยคุณผู้ชมเห็นไหมคะบนต้นไม้เนี่ยนี่นี่นี่บันไดลิงนี่ที่ผูกโยงกับต้นไม้ใหญ่ใต้ร่มเงาอันแสนสุขแล้วค่ะที่เจ้าจ๋อต่างปีนป่ายหยอกล้อกันด้วยความซุกซนตามประสาลิงกระโดดทิ้งตัวตีลังกาพุ่งเล้าลงอ่างน้ำอย่างเพลิดเพลินสนุกสนานแบบนี้ถือเป็นการคลายเครียดทางอารมณ์ได้เป็นอย่างดีเลยนะคะและเป็นภาพที่สร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวที่ผ่านไปผ่านมานะคะผู้ที่เข้ามากราบไหว้สักการะเจ้าพ่อพระกาฬนะเห็นแล้วก็อมยิ้มไปตามๆกันนะคะคุณผู้ชมนี่แหละค่ะช่วงนี้หลายพื้นที่นะอากาศร้อนจริงๆนี่เลยนะเจ้าจ๋อเขาก็มีวิธีคลายร้อนกันอย่างสนุกสนานด้วยละค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทาง Online ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ